สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับผมฟุตบอล <coughs> อุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานทีมชาติไทยเรา เอาชนะไปได้2-0นะครับโดยการซันโวของแพทริกกุตตัฟสันนะครับก็ ในส่วนตัวของแอดมินก็ถือว่า ทรงนี้แหละทรงนี้แหละ ทรงนี้แหละบอลตามจังหวะ แต่ว่าในจังหวะบทก็ขอให้บทแบบต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ครับ ก็ หลังจากเรา ผ่าน แมตช์อุ่นเครื่อง ถือว่าอย่างสวยงามนะครับเอาชนะอัฟกานิสถานมาได้2-0แล้ว นัดต่อไปเป็นนัดอย่างเป็นแมตช์อย่างเป็นทางการเลยครับเข้าสู่เวทีอย่างเป็นทางการเลยครับ AFC Asian Cup รอบคัดเลือกนะครับ รอบคัดเลือกนะครับ ทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่ม <coughs> ขออภัยนะโอ้ติดคออยู่กลุ่มดีนะครับร่วมสายกับเติร์กมินิสถาน ไต้หวันแล้วก็ศรีลังกานะครับ โดยทีมชาติไทยเราเนี่ยเราจะพบกับศรีลังกาก่อนเลยนะครับ ก็ตามแรงกิ้งเนี่ย ไทยเราอยู่ทีมชาติไทยเราอยู่อันดับที่97อย่างเป็นทางการนะครับ97ของโลกนะครับอาจจะขึ้นหรือลงก็ตามทัวร์นาเมนต์ใน FIFA Day นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับณขณะนี้เนี่ย97ของโลก ส่วนศรีลังกาในอันดับที่200ของโลกนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะเพราะว่าลงสนามแล้ว <laughs> มันเท่ากัน <laughs> วิธีการมันเท่ากันก็คือเอาสกอร์เอาชัยชนะ คือถ้าเอาชัยชนะไม่ได้ก็เสมอไม่เสมอก็แพ้อะไรประมาณนี้ครับดังนั้น มันอยู่ที่กำลังใจแล้วก็วิธีการเล่นนะครับทีมชาติไทยเราเนี่ย ตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ในรอบแบ่งกลุ่มมาอย่างน่าเสียดายนะครับโดย Head to Head แพ้ทีมชาติจีนตอนนี้ทีมชาติจีนก็อยู่อันดับที่สุดท้ายของกลุ่ม C นะครับของกลุ่ม C แม่น่าเสียดายทีมชาติไทยเราน่าจะได้เข้าไปนะครับเราตกรอบตรงนั้นเราก็มาเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับตามที่โค้ชอิชิว่านะครับทีมชาติไทยเราจะพบกับศรีลังกานะครับตรงกับวันอังคารที่25มีนาคมนะครับ 19.30 นาฬิกาโอ้ใครสะดวกก็ไปดูนะครับผมที่ราชมังคลาตรงกับ 19.30 นาฬิกานะครับ ก็ จอดรถสะดวกนะครับแต่อาจจะรถติดนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ รามคำแหงซอย24อย่างนี้แอดมินอยู่ที่นั่นมันมายาวนานแล้ว ก็คุ้นเคยกับตรงนั้น <laughs> ว่างๆก็จะไปออกกำลังกายที่นั่นนะครับก็ เราต้องการ3แต้มแรกในแมตช์นี้ครับ ทีมชาติไทยเราเนี่ย จะพบกับศรีลังกาเนี่ยถ้าว่าได้3แต้มแรกเนี่ย จะจำมากๆเลยครับโดยทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยวิธีการก็คือ ทั้ง6กลุ่มเนี่ยจะเอาทีมแชมป์กลุ่มนี่เข้ารอบ ไป ร่วมฟาดแข่งกับอีก18ทีมที่ได้เข้าไปแล้วไอ้ทีมที่อยู่ในนั่นแหละฮะในคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ18ทีมสุดท้ายนะเขาเข้าไปก่อนแล้ว AFC ให้เข้าไปก่อนแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมา qualify กันมาคัดเลือกกันดิอย่างเงี้ย ใครได้แชมป์เข้าไปเลยใครได้แชมป์กลุ่มเข้าไปเลยนะครับที่2ตกลงไปตกรอบทุกกรณีนะครับถ้าดูตาม ranking เรามีสิทธิ์นะครับเรามีสิทธิ์นะครับเราก็จะหนืดๆหน่อยไอ้ตรงที่แบบเติร์กมินิฐานนะเขาก็เก่งนะครับเติร์กมินิฐานนะครับถึงแม้ว่าจะหนึ่ง อันดับโลกนะจะเห็นว่า100กว่าก็ตามเหอะอะไรประมาณนี้ครับ แต่ด้วยรูปทรงแล้วก็ไม่ว่าชุด U20 ปีชุด U17 ปีเห็นแล้วโอ้ไม่เบาครับไม่เบา ทำให้ดีที่สุดนะครับแอดมินเชื่อว่าทีมชาติไทยเราจะได้แชมป์กลุ่มนะครับจะได้แชมป์กลุ่ม มาดูเส้นทางของทีมชาติไทยนะครับว่าเราจะต้อนรับ ทีมเยือนแล้วก็ไป เยือนเขา ตรงกับวันที่เท่าไหร่แล้วก็ช่วงเวลาไหนนะครับแมตช์แรกนะครับวันที่25ที่จะถึงนี้ 19:30 น.ที่ราชมังคลาครับเราต้อนรับศรีลังกาก่อน นัดแรกนะครับ นัดที่2นะครับเดือนมิถุนายน เราจะต้องไปเยือนเติร์กมินิสถานนะครับตรงกับวันอังคารที่10มิถุนายนนะครับวันเวลาเดี๋ยวจะเวลาจะแจ้งอีกทีนะครับแต่ว่าวันที่นี้แหละ แล้วก็ข้ามไปเดือนตุลาคมนะครับ ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ เราจะต้อนรับการมาเยือนของจีนไทเปหรือไต้หวันนั่นเองนะครับ แล้วก็อีก7วันต่อมานะครับเราจะไปเยือนไต้หวันนะครับตรงกับวันที่14ตุลาคมนะครับ แล้วก็ข้ามไปพฤศจิกายนนะครับปลายปีแล้วฮะ quarter ที่4ของปีนี้ เราจะไปเยือนศรีลังกาคืนบ้างนะครับแล้วก็ปิดท้าย ด้วย เราจะต้อนรับการมาเยือนของเติร์กมินิสถานตรงกับวันอังคารที่31มีนาคมปีหน้านะครับ2026นี้คือเส้นทางของทีมชาติไทยเรา ขอให้เราเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ พอถึงนัดสุดท้ายแล้วเติร์กมินิสถานแต้มขาดแล้วอยากจะได้ฟังคำนี้อยากจะเห็นคำนี้ในตารางนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ร่วมกันเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับ วันอังคารนี้ ขอให้ไปกันเยอะๆนะครับที่ราชมังคลา 19:30 น.ครับ วันที่25นะครับ เป็นวันดีของแอดมินเลยครับ <laughs> วันรับโบนัสพอดีเลยไปฉลองโบนัสที่ราชมังคลาดีหรือเปล่า ไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะพยายามไปนะครับผมถ้าหากว่าไม่ติดอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ